เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูกันเลยเนาะ <laughs> นี่ก็จะเป็น Random นะคะ น้ำก็ได้อธิบายไว้หน้าคลิปแล้วเนาะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการที่เราเปิดไพ่กันนะคะ มาดูกันเลยว่าวันนี้จะเป็นข้อความของใครนะคะ ที่ต้องการส่งมาถึงเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอทราบ energy ของเขาคนนั้นหน่อย ขอทราบพลังงาน Nine of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย ผู้เฝ้ารอนะคะ แบบมอบความรัก อยากที่จะมอบความรักนะคะ ความจริงใจ คนคนนี้มีความคิดถึงนะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ในบางคนก็อาจจะต่างอำเภอต่างจังหวัด หรือถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันเนี่ย คนคนนี้เขาเข้า เหมือนประมาณว่าเฝ้ารอที่จะเข้ามาบอกนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆ ขอทราบ energy อีกค่ะ10เหรียญนะคะ หนึ่งกระดิ่งนะคะ <laughs> เขามีความรู้สึกแบบจริงจังกับคุณมากๆเลยนะคะ น้ำรู้สึกว่าเขามองเพื่อนๆเนี่ย เป็นถึงความสัมพันธ์ที่อยากจะพัฒนาไปถึงขั้นที่10เหรียญ อยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกัน อยากสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ เขามองไปถึงอนาคตในความสัมพันธ์นี้เลยนะ เหมือนการเข้ามาในครั้งนี้ไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคะ เข้ามาด้วยความจริงใจแล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์ The Lover นะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย อาจจะเป็นโซเมทเป็นเนื้อคู่ของเขาที่เขาหาจนเจอนะคะ เขารู้สึกว่าเขาแบบ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับพิศวาส เสน่หาคิดถึงนะคะ แบบ อยากเจอ เขาจะเอาเพื่อนๆแบบเป็นครอบครัวเขานะ <laughs> โอเค ดูกันต่อเลยนะคะ แต่อุปสรรคเพียงอย่างเดียวของเขาก็คือความนิ่งนะคะ การที่เขาดูเหมือนกับเป็นคนที่เย็นชาดูไม่สนใจไม่ใส่ใจนะคะ บุคลิกที่ดูนิ่งๆของเขา แต่เป็นคนที่มีเหตุและผลนะ คนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับ ความจริงนะ เขาอาจจะ ใช้ชีวิตตามหลักของเหตุผล ใช้ชีวิตบนความเป็นจริงนะคะ ไอ้เรื่องโซเมทเนื้อคู่เนี่ย เขามองว่า เหมือนเขาจะเน้นทางแบบ ถ้าเขาเจอคนที่ใช่เขาก็จะคบเลย เขาจะมองแบบตามหลักความเป็นจริงอะค่ะ แต่พอเขาได้เจอเพื่อนๆอะ เขากลับรู้สึกดึงดูดกับเพื่อนๆมาก ราวกับว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ความรู้สึกธรรมดา มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะจริงจัง แล้วเขาก็เริ่มมองในเรื่องของโซเมท เหมือนเริ่มเชื่อ เริ่มแบบเปิดใจในการมองเรื่องนี้ค่ะ มาต่อกันเลย แต่ดูเหมือนเขาจะนิ่งมากๆเลยนะคะ จาก energy เนี่ย พลังงานของเขาเป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูโดดเด่น เขาอาจจะมีชื่อเสียงในแบบของเขา เป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มักจะให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี เป็นนักฮีลลิ่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นสเปคของใครหลายๆคนนะคะ ด้วยความโดดเด่นที่เขามีเนาะ แต่เขาเป็นคนใจดีนะคะ ชอบทำบุญ แต่น้ำมองว่าภายนอกของเขาจะดูนิ่งมากๆ ดูเย็นชา บางครั้งก็ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจอะไรนะคะ อาจจะเป็นคนพูดตรง พูดตรงแล้วก็ชัดเจน เป็นคนแบบ จริงจังอะenergy เหมือนจริงจังอะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเขาเปิดอีกหน่อยสิคะว่าพลังงานเป็นแบบไหน เขาอยากเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนคนนี้ อยากเข้ามาพยายาม อยากที่จะสู้นะคะ ยังไม่อยากยอมแพ้ มุ่งมั่นมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆเลยนะ น้ำมองว่าเขาดูโดดเด่นในสายงานที่เขาทำ มีเสน่ห์นะคะ ทางวาจา เป็นคนที่ดีลกับคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดด้วย ทันคนนะคะ แต่เป็นคนที่ ถึงจะดูบุคลิกเย็นชานิ่งๆแบบนี้นะคะ แต่เขาเป็นคนที่ดีลกับคนอื่นแบบเก่งมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะ คนคนนี้เขาจะมีเสน่ห์ มีทักษะเป็นของตัวเอง โดดเด่นในสายงานของเขานะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงด้วยนะ ชัดเจนนะคะ เหมือนเขาตัดสินใจเลือกแล้วแหละว่าคุณนั่นแหละคือคู่เขานะคะ แล้วเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ แต่เพื่อนๆน่าจะเมินเขาแน่เลยนะคะ ดูแบบ เธอต้องเป็นฝ่ายที่เข้ามามอบความรักให้ฉันนะ ฉันจะไม่ทำอะไรแล้ว ฉันจะอยู่ในพื้นที่ของฉัน เหมือนกับเพื่อนๆก็มีเสน่ห์ใช่ย่อยนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่อาจจะมีคนเข้ามาชอบเหมือนกัน แต่เพื่อนๆเลือกที่จะไม่ค่อยสนใจอะค่ะ เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง ถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ที่จริงจังกันแล้วเนี่ยนะ มองว่าอาจจะอยู่ในจุดที่เพื่อนๆเหมือนกับไม่อยากทำอะไรและ อยากให้เขานะคะ เป็นฝ่ายที่พิสูจน์ความจริงจังจริงใจให้เพื่อนๆได้เห็นนะ เพื่อนๆถึงจะยอมรับความรักจากเขานะคะ แต่ในบางคนที่ยังไม่ได้มาดีลกันเนี่ย หรืออยู่ในจุดที่นิ่งกันนะ มองว่า เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามานะคะ เข้ามา offer ความรักให้กับเพื่อนๆ ตอนนี้เหมือนเขารออยู่ รอจังหวะที่จะเข้ามาง้อ เข้ามาบอกรัก หรือเข้ามาแบบ แสดงความรู้สึกอะค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ ให้กับข้อความที่เขาอยากจะบอกสิ เขาอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆคะ 7ถ้วยนะคะ แล้วก็6ถ้วย ในบางคนก็มีวัยที่แตกต่างกันนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่ได้มีวัยที่แตกต่างกันน้ำก็มองว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เพื่อนๆรู้จักอยู่แล้ว คนที่เคยดีลกันแล้ว เคยคุยกันแล้ว หรือคนที่อยากกลับมาขอคืนดีก็ได้นะ คนคนนี้เขามีความฝันนะคะ เหมือนเขาฝันถึงเพื่อนๆนะคะ นี่ สองใบนี้ถ้าประกบกันน่ะ เห็นไหมคือการนอนนะคะ นอนคิดวางแผนถึงอนาคต และ น้ำมองว่าเขาคิดแผนการในการกลับเข้ามานั่นแหละ แต่ก็ในบางคนนะคะ เขาฝันถึงเพื่อนๆด้วย เขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะ อาจจะฝันถึงเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆฝันถึงเขาก็เป็นไปได้นะ และมีการว่าเขาเนี่ยเหมือนจะกลับมานะคะ แต่ใครที่เหมือนกับ ดีลกันอยู่แล้วยังอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยน้ำก็มองว่าเขาจะ offer ความรักให้กับเพื่อนๆ เข้ามาดูแลใส่ใจนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเขาผูกพัน ไม่ว่าจะคบกันนานหรือไม่นานน่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อเพื่อนๆน่ะ เหมือน soulmate อะ soulmate twin flame เลยนะคะ ถ้าขึ้นมาแบบเนี้ย energy เหมือนกับมันผูกพัน twin หากันนะคะ เหมือนเขาคิดถึงเพื่อนๆนะ ถึงขั้นที่เอาไปฝันเลยนะคะ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้อความจากเขานิดนึงเนาะ มาค่ะ ถ้าเขาสามารถที่จะพูดอะไรกับเพื่อนๆได้นะคะ คนคนนี้จะพูดอะไร ขอแค่5ใบพอเนาะ 5ใบพอค่ะ เรายินดีกับความสำเร็จและทุกๆความสุขของเธอเสมอนะ ขอโอกาสได้ไหม เริ่มต้นกันใหม่นะ เมื่อขอโทษค่ะ ชีวิตเธอที่ไม่มีเรามันดีหรือเปล่า ต่อกันเลยอีก2ข้อความนะคะ จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากเจอเธออีก ข้อความสุดท้ายนะคะ unblock นะคะ ใครที่บล็อกกันมีเกณฑ์ว่าเขาจะปลดบล็อก หรือถ้าไม่ได้บล็อกกันเนี่ย ถ้าเขาเคยนิ่งไม่พูดคุยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายที่ เหมือนเป็นฝ่ายที่จะเริ่ม take action ละ เนี่ย เหมือนเขาขอเวลานะคะ ให้เวลาเราหน่อยนะ นี่ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำดูไพ่นางฟ้าให้1ใบนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ จาก Angel 1ใบชัดๆ เห็นปะ พูดถึงการ take action นะคะ 1กระดิ่ง เดี๋ยวเขาจะ take action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะมีการประนีประนอมกันมากขึ้น ถ้าได้ดีลกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆกับเขาจะมีความแบบเท่าเทียมกัน มีความเข้าใจกัน ปรับ เหมือนปรับตัวเข้าหากันนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังรอคอยคนเก่าๆให้กลับมานะ เขาจะกลับมาค่ะ แล้วก็จะมีการที่ให้และรับที่เท่ากันต่อไปอะค่ะ จะมีการ take action จากเขา เดี๋ยวเรามาดูเพลงของความสัมพันธ์นี้กันนะคะ อาจจะเป็นเพลงของเขาหรือว่าของเพื่อนๆก็ได้นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปซีเรียสจริงจังเนาะ มา น้ำสับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาล้วงกันเลย 17 นาทีนะคะ ของมิลลิ เพลงเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพลงตื่นจากฝัน เจ้าของที่นะคะ ถ้าสักวันเธอจะกล้าพอนะคะ ของอินบูโดกัน อยู่กับคนมากมายทำเป็นไม่รักกัน ฉันไม่คู่ควรข้างเธอ หรือเปล่า เสียงเริ่มแหบ <laughs> ระยะหัวใจนะคะ ของฟลุกหรือเปล่า ใต้สำรับคือเพลงทุกอย่างนะคะ ทีนี้น้ำขอเพลงอังกฤษเนาะ เพลงสากลนะคะ 2002 นะคะ แป๊บนึงนะ 2002 เพลงนี้มาอีกแล้วนะคะ นี่เพราะมากเลย ลองฟังในฉบับแปลไทยเนาะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นนะคะ เพลงสุดท้ายก็คือเพลง Marry You นะคะ ของ Bruno ใต้สำรับก็คือ Every Time We Touch นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรัก แล้วก็เดี๋ยวรอน้ำทำอะไรเข้าที่เข้าทางน้ำก็จะจัดการถ่ายดีๆนะคะ แล้วก็จะมาทำพิธีการให้เล่นในวันพรุ่งนี้ด้วย ขอโทษที่เวลาไม่พอนะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย